สถานีวิทยุศึกษา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาเวียดนามนะครับ วันนี้เสนอเป็นตอนที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ชื่อตอน เสยเถี่ยว เสยเถี่ยวอันนี้มีความแนะนำตัวนะครับ ออกเสียงให้ฟังนะครับ จะได้คุ้น เสยเถี่ยว เสยเถี่ยว นะครับ ที่จริงผมก็ได้แนะนำท่านผู้ฟัง แนะนำตัวด้วยบทสนทนาสั้นๆนะครับ หรือว่าประโยคสั้นๆไปก่อนหน้านี้ แล้วหลายๆตอนนี้ แล้วหลายๆตอนทีเดียวนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังได้ลองทวนทวนดูก็จะเห็นว่าเราได้รู้จักประโยคที่เราจะใช้ไว้พูดคุยเพื่อแนะนำตัวเองหรือว่าทักทายกันในแบบสั้นๆนะครับ ทีนี้ในสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้บทสนทนายาวๆเลยนะครับ เป็นบทสนทนาเผื่อไว้จะได้คุยโต้ตอบกันไปมากับชาวเวียดนาม ซึ่งหวังว่าหลายๆท่านก็คงจะเริ่มพูดภาษาเวียดนามได้ถนัดขึ้นแล้วนะครับ คำว่าเสยเถี่ยวนะครับ อันนี้มีความหมายว่าแนะนำตัวนะครับ ที่จริงคำนี้เป็นคำครับ ก็คือหมายความว่าต้องใช้คู่กันนะครับ เสยเถี่ยว จึงจะมีความหมายว่าแนะนำครับ หากใช้แยกคำกันนะครับ คือออกเสียงทีละครั้ง ทีละคำ เช่น เสย หรือเถี่ยว คือถ้าเราแยกใช้ทีละคำเนี่ย หรือเถี่ยว คือถ้าเราแยกใช้ทีละคำเนี่ย ความหมายมันก็จะเป็นคนละเรื่องไปเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น คำว่าเสยคำเดียวเนี่ยนะครับ สะกดเป็นไทยนะครับ สระเอ สอเสือยอยักษ์นะครับ คำนี้จะแปลว่าโลก หมายถึงโลกที่เราอยู่เนี่ยนะครับ หรือลูกโลกของเราอยู่เนี่ยนะครับ หรือลูกโลกของเราเนี่ยก็ได้นะครับ หรือจะแปลว่าฝ่าย ก็คือพวกหรือฝ่ายก็ได้นะครับ หรือจะแปลว่าเพศนะครับ ที่เป็นผู้ชายผู้หญิงอย่างนี้ คำนี้ก็น่าสนใจทีเดียว แต่ว่าโดยความหมายของมันนะครับ โดยรากศัพท์หรือฝ่าย เช่นโลกก็จะเป็นพวกหนึ่ง เพศก็จะเป็น ถ้าเพศชายก็จะเป็นพวกหนึ่งนะครับ เพศหญิงก็จะเป็นอีกพวกหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดูรากศัพท์แล้วมีที่มาค่อนข้างสลับซับซ้อนทีเดียว อีกคำหนึ่งคำว่าเถี่ยวเนี่ยนะครับ คำนี้มักไม่ค่อยถูกนำมาใช้ทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะไว้ใช้เรียกตั้งชื่อคนเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้มีความหมายจำเพาะเจาะจงแต่อย่างใด แต่เมื่อคำนี้ครับ เอาออกมาใช้พูดคู่กันนะครับ ก็คือพูดว่าเสยเถี่ยวนะครับ เสยเถี่ยวนะครับ ก็จะมีความหมายว่าแนะนำตัวนะครับ แนะนำตัวเองนะครับ หรือว่าแนะนำแนะนำตัวนะครับ แนะนำตัวเองนะครับ หรือว่าแนะนำเรื่องราวต่างๆนานาเนี่ยก็ใช้คำว่าเสยเถี่ยวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในวันนี้บทสนทนาที่เราจะมาหัดพูดกันก็คือในสถานการณ์ที่ต้องแนะนำตัวเองจากตัวอย่างตัวอย่างต่างๆที่พวกเราเคยเรียนรู้กันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับมันก็เป็นการรวบรวมบทเรียนต่างๆที่ผ่านมาเข้าด้วยกันนะครับท่านผู้ฟังลองมารวม ประโยคต่างๆที่เราเคยเรียนมาให้เข้ามาอยู่ในสถานการณ์หรือว่าบทสนทนาที่เราเรียกว่าเป็นสถานการณ์ครับเราจะเริ่มจาก เวลาเราทักทายสวัสดีถามชื่ออายุอย่างนี้นะครับทีนี้เรามาจัดชุดเข้าด้วยกันนะครับซึ่งท่านผู้ฟังก็ รู้จักกันดีแล้วนะครับสวัสดีซินจาวถามชื่อ เต้นลาซี จำได้ไหมครับถามอายุเบ้าเงี้ยวต่วยนี้นะครับอันนี้เป็นคำแบบง่ายๆนะครับทีนี้เราจะลองมาสมมุตินะครับว่าวันนี้เรามีคู่สนทนาอยู่สองคนคนหนึ่งชื่อ สุชาดาอันนี้ต้องขออนุญาตนำชื่อท่านผู้ฟังที่เขียนจดหมายมาในรายการนี้นะครับชื่อท่านผู้ฟังที่เขียนจดหมายมาในรายการนี้นะครับอีกท่านหนึ่งก็คือเอกชัยนะครับคุณสุชาดา เวลาเราออกเสียงเป็นภาษาเวียดนามเขาจะออกเป็นสุชาดานะครับคุณเอกชัยเขาก็จะออกเสียงเป็นเอกชัยอย่างนี้นะครับทีนี้ยกตัวอย่างเช่นคุณสุชาดาสวัสดีนะครับแล้วก็สบายดีหรือเปล่าก็จะต้องพูดว่า Chào em, em có khỏe không? Chào em, em có khỏe không? นี่แปลว่าสวัสดีน้องอ่ะแสดงว่าคุณเอกชัยในสถานการณ์นี้มีอายุน้อยกว่าคุณสุชาดานะครับ Chào em, em có khỏe không? สวัสดีน้องน้องสบายดีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือพี่สุชาดาถามเมื่อถามแล้วนะครับคุณเอกชัยก็ตอบ Cảm ơn นี่ต้องขอบคุณก่อนนะครับ Em vẫn khỏe ạ. Cảm ơn em vẫn khỏe ạ ก็คือขอบคุณครับ ผมยัง แข็งแรงหรือยังสบายดีอยู่ครับนะครับแล้วลงท้ายประโยคด้วยอะก็ แสดงว่าประโยคนี้ใส่ความสุภาพเข้าไปนะครับเพราะในบทนี้คุณเอกชัยเป็นน้องก็เลยต้องใช้คำแทนตัวว่า em นะครับแล้วก็พูดให้สุภาพขึ้นนะครับ อ่าเราลองเริ่มต้นนะครับ Chào em, em có khỏe không? เอกชัยตอบนะครับ Cảm ơn em vẫn khỏe ạ นะครับ พี่สุชาดาก็ทักทายสวัสดีไปแล้วนะครับแล้วก็น้องเอกชัย ทักทาย โต้ตอบก็คือขอบคุณแล้วก็บอกว่าผมก็สบายดีครับซึ่งคำว่า Chào em Em có khỏe không นะครับประโยคทักทายที่เราพูดขึ้นก่อนเนี่ยในธรรมเนียมของเวียดนามเนี่ยเขาก็มักจะใช้ประโยคในธรรมเนียมของเวียดนามเนี่ยเขาก็มักจะใช้ประโยคนี้คู่กันเลยทีเดียวนะครับ Em có khỏe không อันนี้ก็หมายถึงว่าสบายดีหรือเปล่านะครับ ทีนี้เมื่อสบายดีนะครับทั้งคู่ก็ทักทายกันเรียบร้อยน้องเอกชัยก็จะสวัสดีพี่ไปด้วยนะครับถ้าน้องเอกชัยขอบคุณที่พี่ทักทายมาแล้วก็บอกว่าผมสบายดี
สถานีวิทยุศึกษา
แล้วก็พี่สบายดีหรือเปล่าอ่าน้องเอกชัยก็จะต้องถามว่า จิก็แขวคง จิก็แขวคง เห็นไหมครับจิก็แขวคง เนื่องจากว่าคุณสุชาดาเป็น พี่สาวใช่ไหมครับมีอายุมากกว่าดังนั้นสรรพนามแทนก็เลยต้องเป็นคำว่า จินะครับ จิก็แขวคงอันนี้ก็แล้วพี่สบายดีไหมครับนะครับ พี่สุชาดาถามนะครับ Chào em em có khỏe không Chào em em có khỏe không คุณเอกชัยตอบนะครับ Em chào ตอบนะครับ Em chào chị อันนี้ แปลว่าน้องสวัสดีพี่นะครับ Em chào chị Cảm ơn em vẫn khỏe ạ นี่เป็นประโยคเต็มๆเลยนะครับคือถ้าพูดแบบ ครบชุดไว้อย่างนั้นนะครับก็จะต้องมีว่า Em chào chị Cảm ơn vẫn khỏe ạ นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ ไม่พูดเต็มๆนะครับเราก็อาจจะ cảm ơn ก็ได้นะครับก็หมายถึงว่าเรารับทราบแล้วแล้วก็โต้ตอบ ขอบคุณไปแล้วก็บอกว่าน้องยังคงสบายดีนะครับ อ่ะลองทวนดูอีกครั้งนะครับคุณสุชาดา นะครับคุณสุชาดา ถาม Chào em em có khỏe không น้องเอกชัยตอบนะครับ Em chào chị Cảm ơn em vẫn khỏe ạ. Em chào chị Cảm ơn em เพิ่มขึ้นมาอีกประโยคหนึ่งนะครับในประโยคของน้องเอกชัยนะครับนอกจากน้องเอกชัยจะพูดว่า Em chào chị Cảm ơn em vẫn khỏe ạ อันนี้ก็คือน้องเอกชัยตอบไปแล้วนะครับว่า น้องสบายดี ทีนี้น้องเอกชัยก็ถามมั่งนะครับน้องสบายดี ทีนี้น้องเอกชัยก็ถามมั่งนะครับแล้วพี่สบายดีไหมครับอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นน้องเอกชัยก็จะต้องพูดต่อนะครับอีกประโยคนึงว่า พี่สบายดีไหมนะครับ ก็คือ จิ กอแขวคง จิ กอแขวคง อ่ะทวนประโยคที่พี่สุชาดา ทักทายและน้องเอกชัยตอบพร้อมกับถามว่าพี่สุชาดาสบายดีไหมกลับไปด้วยนะครับ พี่สุชาดาจะถามว่า Chào em em có khỏe không khỏe không น้องเอกชัยก็ตอบพร้อมกับถามพี่สุชาดาไปด้วยนะครับ Em chào chị cảm ơn em vẫn khỏe ạ Chị có khỏe không เห็นไหมครับ เราต้องพูดหลายประโยคมากขึ้นนะครับในบทสนทนา น้องเอกชัย จะพูดว่านะครับ Em vẫn khỏe ạ Chị có khỏe không นะครับ ทีนี้เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ พี่สุชาดาก็ต้องตอบน้องเอกชัย อีกว่า พี่ก็ยังสบายดีนะครับเพราะฉะนั้น ไปยังสบายดีนะครับเพราะฉะนั้น ประโยคที่พี่สุชาดาจะตอบว่าพี่สบายดี ก็คือจิเหวินแขว จิเหวินแขวแปลว่าพี่ยังสบายดีอยู่นะครับดังนั้น บทสนทนาโต้ตอบที่พี่สุชาดา ทักทายแล้วก็โต้ตอบกับ น้องเอกชัยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Chào em นี่คือพี่สุชาดาถามนะครับ Chào em em có khỏe không น้องเอกชัยตอบ Em chào chị chào chị Cảm ơn em vẫn khỏe ạ Chị có khỏe không พี่สุชาดาก็ตอบนะครับ Chị vẫn khỏe ạ Chị vẫn khỏe นะครับ ก็ได้ ชุดสนทนาโต้ตอบแบบเต็มๆชุด เรียกว่ากึ่งใหญ่แล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวท้ายรายการนี้ก็จะมีชุดใหญ่กว่านี้อีกนะครับเป็นชุดสนทนาโต้ตอบกึ่งใหญ่เกี่ยวกับการทักทายและการโต้ตอบทักทายกันแล้วนะครับแล้วลองฝึกทวนอีกรอบหนึ่งดีนะครับ Chào em em có khỏe không น้องเอกชัยตอบ Em chào chị Cảm ơn em vẫn khỏe ạ Chị có khỏe không khỏe không พี่สุชาดาก็ตอบนะครับ Chị vẫn khỏe Chị vẫn khỏe นะครับ นี่เป็นประโยคชุด ที่เราเรียกว่าบทสนทนาชุดกึ่งใหญ่นะครับ นะครับจากนี้ต่อไปเดี๋ยวผมจะเริ่ม เติมประโยคนะครับ ต่างๆที่เรารู้จักและก็เรียนมาก่อนหน้านี้เพื่อให้บทสนทนานี้มันยาวขึ้นแล้วก็จะได้เห็นว่าถ้าเราเอาประโยคเหล่านั้นมาใช้ในสถานการณ์ที่โต้ตอบกันบทเมื่อกี้เราได้บทสนทนาที่เขาทักทายกันนะครับระหว่างพี่สุชาดาและน้องเอกชัยนะครับก็ทักทายกันว่าสบายดีไหม แล้วก็ตอบว่ายังสบายดีที่จริงโดยเนื้อหาก็ได้เพียงการทักทายแล้วก็บอกว่ายังสบายดีอยู่กันเท่านี้นะครับทีนี้สมมุติว่าเวลาแล้วก็บอกว่ายังสบายดีอยู่กันเท่านี้นะครับทีนี้สมมุติว่าเวลาเราคุยกันไปเนี่ยนะครับเราอาจจะมีประโยคอื่นๆที่จะได้พูดคุยสนทนากันเพิ่มเติม เช่นสมมุติว่าในตอนนี้ ทั้งคุณพี่สุชาดาแล้วก็คุณน้องเอกชัยเนี่ยนะครับทั้งสองคนนี้ยังไม่รู้กันแล้วก็ทักถามกันแล้วก็ดูว่าใครเป็นพี่เป็นน้องกันเท่านั้นนะครับทีนี้เมื่อยังไม่รู้จักชื่อใช่ไหมครับ เราก็จะเพิ่มประโยคสนทนาว่าชื่ออะไรเพื่อให้สองคนนี้คือพี่สุชาดาและน้องเอกชัยเขาได้แนะนำตัวกันนะครับ เอาล่ะนะครับ เอาล่ะเมื่อเราสมมุติว่าทั้งสองคนนี้ยังไม่รู้จักชื่อกัน พี่สุชาดาก็จะต้องถามต่อนะครับว่า
สถานีวิทยุศึกษา
น้องชื่ออะไร จำประโยคนี้ได้ไหมครับถ้าเราจะถามว่าชื่ออะไรแล้วเราบอกว่าน้องชื่ออะไรครับประโยคนี้เราเรียนมาแล้ว น้องชื่ออะไรในภาษาเวียดนามเราก็พูดว่า Em tên là gì Em tên là gì นะครับอันนี้หมายความว่าน้องชื่ออะไรนะครับอะไรนะครับเพราะฉะนั้นประโยค Em tên là gì ก็จะเป็นประโยคที่เราเพิ่มเข้าไปอีกนะครับในบทสนทนาเมื่อกี้ให้พี่สุชาดา ถามนะครับน้องเอกชัยว่าแล้วน้องเอกชัยจะชื่ออะไรนะครับ อันนี้เราสมมติว่าทั้งสองท่านนี้ยังไม่รู้จักชื่อกันนะครับ เพราะฉะนั้นประโยคสุดท้ายเมื่อกี้ที่พี่สุชาดาตอบน้องเอกชัยนี่นะครับก็จะพูด ยาวขึ้นนะครับจากที่ตอนแรกตอบไปว่าจิสบายดีหมายถึงว่าพี่ยังสบายดีอยู่ตอบไปว่าจิสบายดีหมายถึงว่าพี่ยังสบายดีอยู่ก็จะเพิ่ม อีกประโยคหนึ่งว่า น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรล่ะอย่างนี้นะครับ ก็จะพูดเป็นว่าจิเหวินแขว จิเหวินแขว Em tên là gì gì นะครับ พี่สุชาดานะครับจะ ตอบเมื่อกี้ว่า Chị vẫn khỏe em tên là gì นะครับทีนี้ เมื่อ พี่สุชาดาถามชื่อมาแล้วนะครับน้องเอกชัยก็จะต้องตอบครับน้องเอกชัยก็จะต้องตอบนะครับว่าชื่ออะไร เอกชัยก็จะตอบว่า Em tên là เอกชัย นะครับ Em tên là เอกชัยนี้เราออกเสียงชื่อนี่ก็ออกเสียงตาม เป็นแบบเวียดนามเสียงเอกชัยก็อาจจะเป็นเอกชัยอันนี้แต่ที่จริงอันนี้เอาไว้สำหรับให้คนเวียดนามเรียกพวกเราดีกว่านะครับเพราะว่าชื่อเฉพาะเนี่ยถ้าเราสามารถเรียกให้ถูกต้องแล้วก็ถ้าเรียกถูกต้องตามสำเนียงของเจ้าของชื่อเลยได้ก็จะเป็นการดีนะครับเพราะฉะนั้นประโยค พี่สุชาดานะครับว่าที่พี่สุชาดาถามว่า น้องเอกชัยน้องชื่ออะไรนะครับเอกชัยก็ตอบว่า Em tên là เอกชัย นะครับเพราะฉะนั้น ประโยคต่อมา เอกชัยก็จะต้องถาม เอกชัยก็จะต้องถามชื่อของพี่สุชาดาต่อใช่ไหมครับ ดังนั้น ประโยคที่เอกชัยถามพี่สุชาดานะครับถามชื่อพี่สุชาดาก็คือว่า Chị tên là gì Chị tên là gì Chị tên là gì อันนี้ก็คือ พี่ชื่ออะไร นะครับ พี่ชื่ออะไรเพราะฉะนั้น เราลองมาตอบประโยคเมื่อกี้นะครับ ถ้าเอกชัยตอบว่า Em tên là เอกชัย Chị tên là gì คือ บทประโยคที่เอกชัยตอบไปนะครับ Em tên là เอกชัย Chị tên là gì เพราะฉะนั้น ถึงตรงนี้ พี่สุชาดาก็จะตอบชื่อของตัวเองว่า พี่ชื่อว่าสุชาดา นะครับก็พูดเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า Chị tên là สุชาดา Chị tên là สุชาดา นะครับ เอาล่ะเราก็ได้ ชุดประโยคชุดประโยคที่เป็นบทสนทนาที่โต้ตอบกันยาวขึ้นแล้วที่โต้ตอบกันยาวขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาทวน ชุดโต้ตอบที่เราเพิ่มประโยคไปอีกสองประโยคเมื่อกี้แต่ว่าเรามาทบทวนบทสนทนาตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่สวัสดีสบายดีไหมจนถึงมาถามว่าชื่ออะไรเนี่ยนะครับ พี่สุชาดานะครับเริ่มทักทายครับก็แขวคง น้องเอกชัยตอบครับ Em chào chị Cảm ơn em vẫn khỏe ạ. Chị có khỏe không?
พี่สุชาดา ตอบครับ Chị vẫn khỏe, em tên là gì? น้องเอกชัยตอบ Em tên là เอกชัย Chị tên là gì? พี่สุชาดาตอบครับ Chị tên là สุชาดา นะครับ โต้ตอบโต้ตอบกันไปประมาณหก ครั้งนะครับท่านผู้ฟังจำได้ไหมครับเดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบหนึ่งสำหรับชุดที่เราทักทายตั้งแต่สวัสดีสบายดีไหมจนมาถึงว่าถามชื่ออะไรกันเนี่ยนะครับ พี่สุชาดาถามนะครับ Chào em, em không น้องเอกชัยตอบ Em chào chị, Cảm ơn, em vẫn khỏe ạ. Chị có khỏe không? พี่สุชาดาตอบครับ Chị vẫn khỏe, em tên là gì? น้องเอกชัยตอบครับ Tên là gì? น้องเอกชัยตอบครับ Em tên là เอกชัย Chị tên là gì? พี่สุชาดาตอบครับ Chị tên là สุชาดา อ่านะครับได้บทโต้ตอบสนทนาทักทายแล้วว่าชื่อว่าอะไรและเราก็ได้รู้จักชื่อจริงๆกันของสองท่านแล้วนะครับในคู่สนทนานี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเพิ่มอีก ประโยคนึงดีกว่าเพื่อจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับนอกจากชื่อแล้วตามธรรมเนียมนะครับ ชาวเวียดนามก็จะถามกันอีกว่าอายุเท่าจะถามกันอีกว่าอายุเท่าไหร่อันนี้ที่จริงอันนี้เป็นธรรมเนียมของเวียดนามนะครับที่เขาถามอายุกันโดยไม่เอ่อไม่ได้ว่าเป็นเรื่องเสียหายนะครับแล้วก็เอ่อเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าฐานะของคู่สนทนาตกลงเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นอะไรกันแน่เนื่องจากสรรพนามในการแทนตัวในเวลาต่อมาเนี่ยครับว่าใครเป็นพี่เป็นน้องเป็นลุงเป็นป้านะครับ นะครับนี่เป็นธรรมเนียมของทางเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นประโยคที่เรา
สถานีวิทยุศึกษา
จะถามต่อว่าอายุเท่าไหร่นะครับจริงๆประโยคนี้เราก็เรียนกันไปแล้วนะครับเราพูดกันว่า em bao nhiêu tuổi em bao nhiêu tuổi em bao nhiêu tuổi แปลว่าน้องอายุเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใน เวลาที่พูดนะครับเราจะใช้ชื่อน้องเอกชัย นะครับ ในประโยคคำพูดเห็นว่าเราให้ความสนใจเขาครับด้วยการเรียกชื่อจริงเพราะตอนนี้เรารู้จักชื่อจริงไปแล้วนะครับแทนที่เราจะถาม สั้นๆว่า em bao nhiêu tuổi นะครับเราก็เติมชื่อเอกชัยเข้าไปด้วยก็จะพูดได้ว่า em เอกชัย bao nhiêu tuổi หมายถึงว่าน้องเอกชัย หมายถึงว่าน้องเอกชัยอายุเท่าไหร่ล่ะนะครับ ทีนี้สมมุติว่าน้องเอกชัยตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ น้องเอกชัยก็จะตอบว่า Em hai mươi tuổi. Em hai mươi tuổi นะครับจำได้นะครับ ประโยค hai mươi แปลว่า ยี่สิบ tuổi นี่ก็แปลว่าอายุนะครับ เพราะฉะนั้นน้องอายุ ยี่สิบ ปีก็พูดเป็น em hai mươi tuổi นะครับ แล้วทีนี้น้องเอกชัยก็จะถามต่อด้วยนะครับ เมื่อตอบแล้วว่าผมอายุ ยี่สิบ ปี ก็จะถามต่อว่าแล้วพี่สุชาดาอายุเท่าไหร่ล่ะนะครับ น้องเอกชัยก็จะได้ว่า จิสุชาดา bao nhiêu tuổi Chị สุชาดา bao nhiêu tuổi นะครับ ก็หมายถึงว่าพี่สุชาดา อายุเท่าไหร่นะครับคำว่า bao nhiêu จำได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เรียนกันแล้วว่าเป็นใช้ในประโยคคำถาม แปลว่า bao nhiêu tuổi อันนี้น้องเอกชัยจะถามพี่สุชาดาว่าอายุเท่าไหร่นะครับ เมื่อพี่สุชาดาทราบนะครับ ประโยคคำถามนั้นก็จะตอบว่า Chị bốn mươi tuổi. Chị bốn mươi tuổi อันนี้ก็คือนี่ก็คือ ประโยคที่พี่สุชาดาตอบนะครับว่าพี่อายุ จำได้ไหมครับ bốn mươi แปลว่า สี่สิบ ปี อันนี้ผมสมมุตินะครับว่าพี่สุชาดาอายุ สี่สิบ ปี ก็ตอบว่า chị bốn mươi tuổi นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ท่านผู้ฟัง ตามทันไหมครับ ผมจะลองทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ สุดท้ายเป็นชุดใหญ่เลยนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ซึ่งเป็นชุดประโยคสนทนาแนะนำตัวเองนะครับ พี่สุชาดาถาม Chào em, em có khỏe không? น้องเอกชัยตอบ Cảm ơn, em vẫn khỏe ạ. Chị có khỏe không? พี่สุชาดา ก็ตอบนะครับ แล้วก็ถามต่อ Chị vẫn khỏe, em tên là gì? น้องเอกชัยตอบ Em tên là เอกชัย Em tên là เอกชัย Chị tên là gì? พี่สุชาดา ก็ตอบชื่อนะครับ Chị tên là สุชาดา Em เอกชัย bao nhiêu tuổi นะครับ น้องเอกชัยตอบอายุนะครับ Em hai mươi tuổi. Chị สุชาดา bao nhiêu tuổi? ดา bao nhiêu tuổi? เพราะฉะนั้นพี่สุชาดาก็จะตอบว่า Chị bốn mươi tuổi อ่าเป็นยังไงครับ อันนี้ก็คือบทสนทนา ชุดใหญ่ ที่เราได้หัดฝึกพูดกันในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านผู้ฟังเริ่มที่จะพูดภาษาเวียดนามได้คล่องเวียดนามได้คล่องแคล่วแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ฝึกพูดบทสนทนาที่เป็นบทยาวๆนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันแบบที่ง่ายๆ แล้วก็ต้องเจอกับสถานการณ์ เช่นนี้อยู่เป็นประจำก็คือสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการแนะนำตัวเอง แล้วก็คุยกันยาวๆ คุยกันได้ยังไงนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเรา วิ่งหนีกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกันต่อเนี่ยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมทวนให้อีกหนึ่งรอบดีไหมครับ ชุดสนทนาแนะนำตัวนะครับที่เป็นชุดใหญ่เมื่อกี้นี้นะครับตั้งแต่การทักทายนะครับสบายดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถามชื่อเปล่านะครับ แล้วก็ถามชื่อนะครับชื่ออะไรจนมาถึงถามอายุนะครับพี่สุชาดาถามนะครับ Chào em, em có khỏe không? น้องเอกชัยตอบ Em chào chị, cảm ơn, em vẫn khỏe ạ. Em vẫn khỏe ạ. Chị có khỏe không? พี่สุชาดาตอบนะครับ Chị vẫn khỏe. Em tên là gì? น้องเอกชัยตอบครับ Em tên là เอกชัย Chị tên là gì? สุชาดาตอบ Chị tên là สุชาดา Em เอกชัย bao nhiêu tuổi? อันนี้ถามอายุนะครับน้องเอกชัยก็ตอบว่า Em hai mươi tuổi. Chị สุชาดา bao nhiêu tuổi? พี่สุชาดาตอบนะครับ Chị bốn mươi tuổi. ชุดใหญ่ ผมคิดว่าสำหรับวันนี้ก็ให้ชุดสนทนาใหญ่ๆเกี่ยวกับการทักทายแล้วก็แนะนำตัวนะครับ เอ่อ ให้ท่านผู้ฟังได้ลองหัดพูดนะครับก็เป็นการทบทวนบทเรียนที่เราได้ร่ำเรียนมาหลายสิบครั้งที่ผ่านมานะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังก็ลองหลายสิบครั้งที่ผ่านมานะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังก็ลองย้อน กลับทวนดูหลายๆรอบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi.